สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวจากข้อมูลที่เรามีกันวันนี้นะคะ ในโลกที่แบบข้อมูลมันเพิ่มขึ้นตลอดเวลาแบบนี้ การกลั่นกรองเอาความรู้ความเข้าใจหรือว่า Insight ออกมาได้เนี่ย กลายเป็นทักษะสำคัญมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ ไม่ว่าจะต้องเอาไปใช้เตรียมประชุม หรืออยากทำความเข้าใจเรื่องใหม่ๆ หรือแค่แบบอยากรู้เฉยๆก็ตาม การจัดการข้อมูลนี่สำคัญจริง
ค่ะ แล้วแหล่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายที่เลยนะคะ มีทั้งส่วนที่เป็นพื้นฐาน Data Science ไปจนถึงภาพรวมเทคนิค Machine Learning เลย
ๆ ครับ ก็สะท้อนความกว้างของสาขานี้ดีครับ คือมันมีตั้งแต่เรื่อง basic ไปจนถึงเรื่องที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นวันนี้เรามาลองสำรวจแล้วก็ทำความเข้าใจเครื่องมือกับแนวคิดหลักๆ ที่เป็นเหมือนหัวใจสำคัญของกระบวนการ Data Science กันดีกว่า โดยเฉพาะในโลกของ Python ที่เรียกว่าเป็น Ecosystem ที่ฮิตมาก ๆสำหรับงานด้านนี้เลย
ครับ เป้าหมายเราวันนี้คืออยากให้เห็นภาพรวมนะครับว่าเครื่องมือต่างๆเนี่ยมันทำงานร่วมกันยังไง เชื่อมกันตรงไหน ตั้งแต่การเตรียมข้อมูลไปจนถึงการสร้างโมเดลเบื้องต้น โดยเราจะอิงจากเนื้อหาในแหล่งข้อมูลที่เราได้มา เป็นการสรุปประเด็นสำคัญสำคัญนะครับ ไม่ใช่คลาสสอนเขียนโค้ด
ชัดเจนค่ะ งั้นเรามาเริ่มจากภาพรวม Ecosystem นี้กันก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยๆ เจาะไปที่ Library สำคัญสำคัญอย่าง NumPy Pandas นะคะ แล้วก็ไปดูเรื่องการเตรียมข้อมูลด้วย Scikit-learn การทำ Visualization แล้วก็อาจจะแตะแตะพื้นฐาน Machine Learning กันนิดหน่อยค่ะ มาเริ่มกันที่ Python Ecosystem สำหรับ Machine Learning ก่อนเลย ทำไม Python ถึงดังขนาดนี้คะ จุดเด่นหลักๆ ของมันคืออะไรเอ่ย
ครับ หลักๆ เลยก็น่าจะเป็นเรื่องความอเนกประสงค์ของมันนะครับ คือ Python เนี่ยมันเป็นภาษาที่ใช้ได้กว้างมากจริง ๆ ตั้งแต่งานวิจัยทำ prototype เล็ก ๆ ไปจนถึงเอาไปขึ้นระบบใช้งานจริง หรือที่เรียกว่า Production ได้เลย
อือหือ ครอบคลุมมาก
ใช่ครับ แล้วอีกอย่างที่ทำให้มันเข้าถึงง่าย โดยเฉพาะมือใหม่หรือแม้แต่มืออาชีพก็ตาม ก็คือสิ่งที่เรียกว่า Anaconda ครับ
อ๋อ Anaconda ที่เป็นแพ็กเกจรวมๆ ใช่ไหมคะ
ครับผม ลองนึกภาพว่าเป็นกล่องเครื่องมือสำเร็จรูปเลย คือมีทั้ง Python และก็ไลบรารีจำเป็นจำเป็นที่ต้องใช้บ่อยๆ อย่าง NumPy Pandas Scikit-learn Matplotlib อะไรพวกนี้มาให้พร้อมเลย การติดตั้งมันเลยง่ายขึ้นเยอะ ไม่ซับซ้อนเหมือนสมัยก่อน
ลดความปวดหัวไปได้เยอะเลยนะคะ
มากครับ แล้วมันก็กลายเป็นเหมือนมาตรฐานที่ใช้กันในวงการไปแล้วด้วย
แล้วก็มี Jupyter Notebook ด้วยใช่ไหมคะ ที่ช่วยให้เราทดลองเขียนโค้ดไป รันไปดูผลไปได้เลย
ใช่ครับ Jupyter Notebook นี่เป็นเครื่องมือที่ส่งเสริมการทำงานแบบสำรวจทดลองมาก ๆ มันเหมือนสมุดทดลองดิจิทัล ที่เราเขียนโค้ดส่วนหนึ่ง รันดูผล แล้วก็จดโน้ต หรือวาดกราฟต่อได้เลยในหน้าเดียวกัน มันทำให้การลองผิดลองถูกกับข้อมูลง่ายขึ้นเยอะ
อืมอืมเห็นภาพเลยค่ะ
ครับ ความน่าสนใจคือเครื่องมือพวกนี้มันไม่ได้อยู่เดี่ยวๆนะครับ มันเชื่อมกันเป็น Ecosystem ที่ค่อนข้างสมบูรณ์ทำให้กระบวนการทำงานตั้งแต่โหลดข้อมูล สำรวจ สร้างโมเดลนำเสนอผลมันลื่นไหลขึ้น
โอเคค่ะ งั้นเรามาลงรายละเอียดที่ Library ที่เป็นเหมือนกระดูกสันหลังของการทำงานกับข้อมูลใน Python กันดีกว่า เริ่มที่ NumPy ก่อนเลยค่ะ ตัวนี้มันทำหน้าที่อะไรเป็นหลักคะ
NumPy นี่คือรากฐานเลยครับสำหรับการคำนวณทางวิทยาศาสตร์ใน Python หัวใจหลักของมันคือโครงสร้างข้อมูลที่เรียกว่า Array หลายมิติ หรือ Multi-Dimensional Array นะครับ ซึ่งมันออกแบบมาให้เก็บแล้วก็ประมวลผลข้อมูลที่เป็นตัวเลขเยอะๆ ได้เร็วกว่าlist ปกติของ Python มากๆ
อย่างเช่น ถ้าเรามีข้อมูลเป็นชุดๆ ก็สร้างเป็น array ซ้อนกันแบบ np.array 1 2 3 4 5 6 อะไรแบบนี้
ใช่ครับ หน้าตาอาจจะคล้ายๆ list ซ้อน list แต่เบื้องหลังการทำงานเนี่ยเร็วกว่าเยอะเลย และนอกจากเรื่องความเร็ว NumPy ยังอัดแน่นไปด้วยฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์ พีชาคณิตเชิงแสน Linear Algebra ที่จำเป็นมาก
ซึ่งพวกนี้เป็นพื้นฐานของ Machine Learning อยู่แล้ว
ๆ ถูกต้องครับ อัลกอริทึม ML แทบทั้งนั้นเลยต้องใช้การคำนวณพวกนี้ จริง ๆ แล้วไลบรารีอย่าง scikit-learn เองก็พึ่งพาการคำนวณจาก SciPy ที่มี NumPy เป็นแกนหลักอยู่เบื้องหลังเยอะมาก ความสามารถในการทำ vectorization ของ NumPy นี่แหละครับ ที่ทำให้ Python จัดการข้อมูลใหญ่ ๆ ได้เร็วขึ้น
พอเห็นภาพความสำคัญของ NumPy แล้วค่ะ งั้นขยับมาที่อีกตัวที่ขาดไม่ได้เลย คือ Pandas ตัวนี้เข้ามาเสริม NumPy หรือว่าต่างกันยังไงคะ
ถ้า NumPy เก่งเรื่องคำนวณกับ Array ตัวเลขดิบ ๆ นะครับ Pandas จะเข้ามาช่วยเรื่องการจัดการ และก็วิเคราะห์ข้อมูลที่มีโครงสร้างเป็นตารางครับ โครงสร้างข้อมูลหลักของ Pandas คือ Data Frame
อ๋อ Data Frame ที่เหมือนตาราง Excel ใช่ไหมคะ มีแถว มีคอลัมน์
ใช่เลยครับ จินตนาการแบบนั้นได้เลยทำให้เราทำงานกับข้อมูลแบบตารางได้สะดวกขึ้นมาก เช่น การโหลดข้อมูลจากไฟล์ CSV ด้วย read CSV
โหลดเข้ามาปุ๊บก็อาจจะใช้ .info ดูคร่าวๆก่อนเลยว่ามีกี่แถวกี่คอลัมน์ ข้อมูลเป็นชนิดไหน มี missing value ไหม
ครับ การรู้ภาพรวมเบื้องต้นแบบนี้ช่วยให้เริ่มสำรวจข้อมูลได้เร็วขึ้นมากเลย แล้วจุดแข็งจริง ๆ ของ Pandas คือ มันทำให้กระบวนการที่แบบมักจะกินเวลาเยอะที่สุดในโปรเจกต์ Data Science นะครับ
ขั้นตอนไหนคะ
คือการทำความสะอาดข้อมูล Data Cleaning การปรับเปลี่ยนรูปแบบข้อมูล Transformation แล้วก็การสำรวจข้อมูลเบื้องต้น Exploratory Data Analysis หรือ EDA เนี่ย Pandas ทำให้มันง่ายแล้วมีประสิทธิภาพขึ้นเยอะมาก
เห็นบางที่บอกว่า Data Scientist ใช้เวลา 60-70%กับการเตรียมข้อมูลเลยเหรอคะ
ใช่ครับ มีการอ้างอิงแบบนั้นจริง ๆ ซึ่ง Pandas ก็เข้ามาช่วยลดภาระตรงนี้ไปได้มาก เช่น การจัดการกับค่าว่างหรือ missing values ที่เจอบ่อย
อืมอืมเติมค่าหรือจะลบทิ้งไปเลยก็ได้
ๆ ครับ หรือการเลือกดูข้อมูลเฉพาะส่วน การกรองตามเงื่อนไข การรวมตารางข้อมูลหลาย ๆ ตารางเข้าด้วยกัน พวกนี้ Pandas ก็มีฟังก์ชันรองรับทำให้เราปั้นข้อมูลให้อยู่ในรูปทรงที่พร้อมจะส่งต่อให้ขั้นตอนต่อไปได้ง่ายขึ้น
ค่ะ พูดถึงการเตรียมข้อมูล นอกจากใช้ Pandas จัดโครงสร้างแล้ว ทำไมเรายังต้องมีขั้นตอนเตรียมข้อมูลอื่น ๆ อีกคะ เห็นว่าสำคัญมาก
ครับ เหตุผลหลัก ๆ คืออัลกอริทึม Machine Learning ส่วนใหญ่นะครับ มันมีข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับลักษณะของข้อมูลนำเข้า
ข้อสันนิษฐาน หมายความว่ายังไงคะ
เช่น บางอัลกอริทึมทำงานได้ไม่ดีถ้าฟีเจอร์หรือคอลัมน์ต่างๆ เนี่ย มันมีสเกลค่าต่างกันเยอะมากๆ ครับ สมมุติฟีเจอร์หนึ่งค่าเป็นล้าน อีกฟีเจอร์เป็นทศนิยม มันอาจจะทำให้อัลกอริทึมให้น้ำหนักผิดเพี้ยนไปได้
อ๋อ หรือบางอัลกอริทึมอาจจะรับได้แค่ตัวเลขเท่านั้น
ถูกต้องครับ ดังนั้นการเตรียมข้อมูลก็เหมือนกับการปรับจูนข้อมูล ให้เข้ากับข้อกำหนดของอัลกอริทึม แล้วก็ทำให้รูปแบบที่ซ่อนอยู่ในข้อมูลมันชัดเจนขึ้น พร้อมให้โมเดลเรียนรู้ได้ดีที่สุด
เหมือนเราต้องปรับวัตถุดิบก่อนเข้าเครื่องจักรให้เครื่องมันทำงานได้เต็มที่
เปรียบเทียบได้ดีครับ แล้วไลบรารีที่เป็นหัวหอกหลักในเรื่องนี้ รวมถึงการสร้างโมเดล ML ใน Python เลยก็คือ scikit-learn ครับ
Scikit-learn นี่คือครบวงจรเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ถือเป็นคลังแสงเลย มีตั้งแต่เครื่องมือสำหรับ pre-processing การคัดเลือกฟีเจอร์ feature selection การสร้างโมเดลหลาย ๆ ประเภท ไปจนถึงการประเมินผลโมเดล
ว้าว น่าสนใจค่ะ งั้นเทคนิคการเตรียมข้อมูลพื้นฐานที่ Scikit-learn มีให้ใช้ ที่เจอบ่อยๆ มีอะไรบ้างคะ ตัวแรกที่เห็นบ่อยคือ rescaling หรือ normalization อันนี้ทำไปเพื่ออะไรคะ
Rescaling หรือ normalization เนี่ย คือการปรับสเกลของข้อมูลตัวเลขให้อยู่ในช่วงเดียวกันครับ ที่นิยมกันก็คือปรับให้อยู่ระหว่าง 0 ถึง 1 โดยใช้เครื่องมืออย่าง min-max scaler ใน scikit-learn
ปรับไปทำไมคะ
ประโยชน์หลักคือมันช่วยลดอคติที่เกิดจากสเกลของข้อมูลครับสำหรับอัลกอริทึมที่คำนวณโดยให้น้ำหนักกับฟีเจอร์ต่างๆ อย่างพวก regression หรือ neural networks หรืออัลกอริทึมที่วัดระยะห่างอย่าง KNN เนี่ย ถ้าไม่ปรับสเกลฟีเจอร์ที่ค่าเยอะๆ มันอาจจะมีอิทธิพลต่อผลลัพธ์มากกว่าฟีเจอร์ที่ค่าน้อยๆ โดยไม่จำเป็น การ rescale ก็เหมือนทำให้ทุกฟีเจอร์ได้รับการพิจารณาอย่างเท่าเทียมกันมากขึ้นในเชิงตัวเลข
อ๋อ ทำให้ทุกตัวเหมือนเริ่มจากจุดสตาร์ทเดียวกัน แล้วอีกตัวที่คล้ายๆกันคือ standardization อันนี้ต่างกันยังไงคะ
Standardization จะปรับข้อมูลให้มีค่าเฉลี่ย mean เป็น 0 แล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน standard deviation เป็น 1 ครับ แทนที่จะบีบให้อยู่ในกรอบ 0 ถึง 1
แล้วแบบไหนดีกว่ากันคะ
มันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และอัลกอริทึมที่ใช้ครับ Standardization มักจะเหมาะกับอัลกอริทึมที่ตั้งสมมติฐานว่า ข้อมูลมีการกระจายตัวแบบปกติ หรือเมื่อข้อมูลมีค่า outlier เยอะๆ ที่การ rescale แบบ min-max อาจจะใหญ่กามเกินไป
โอเคค่ะ นอกจากข้อมูลตัวเลขแล้ว ถ้าเรามีข้อมูลที่เป็นหมวดหมู่ล่ะคะ พวก categorical data เช่น เพศ ระดับการศึกษา ชื่อจังหวัดอะไรแบบนี้ จะแปลงเป็นตัวเลขให้โมเดลเข้าใจยังไง
นี่ก็สำคัญมากครับ เพราะโมเดลส่วนใหญ่รับข้อมูลตัวเลข เทคนิคยอดนิยมเลยก็คือ one hot encoding ครับ
One hot encoding
แนวคิดคือถ้าคอลัมน์นั้นมี category ที่เป็นไปได้ n แบบ เราจะสร้างคอลัมน์ใหม่ขึ้นมา n คอลัมน์แทนคอลัมน์เดิมเลยครับ
สร้างคอลัมน์ใหม่เท่าจำนวน category เลยอะคะ แล้วจะใส่ค่าอะไรลงไปคะ
ใช่ครับ สมมุติคอลัมน์สีมี 3 ค่า แดง เขียว น้ำเงิน เราก็จะสร้าง 3 คอลัมน์ใหม่ สีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน สำหรับข้อมูลแถวไหนที่เดิมเป็นแดง คอลัมน์สีแดงก็จะเป็น 1 ส่วนอีก 2 คอลัมน์จะเป็น 0
อ๋อ เหมือนเปิดสวิตช์เฉพาะ category นั้นๆ
ประมาณนั้นเลยครับ ซึ่ง Pandas ก็มีฟังก์ชัน getDummies ที่ช่วยทำได้ง่าย ๆ หรือจะใช้ One Hot Encoder ของ Scikit-learn ก็ได้ ซึ่งจะยืดหยุ่นกว่าในบางกรณีครับ
อ่า เข้าใจแล้วค่ะ มันคือการแปลง category ให้เป็นชุดของ 0 กับ 1 นั่นเอง
ครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่ทำให้ Scikit-learn นี่มันทรงพลังแล้วก็ใช้ง่ายนะครับ คือสิ่งที่เรียกว่า Estimator API ที่มันมีความสอดคล้องกันสูงมาก
Estimator API
ใช่ครับ คือไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือ pre-processing หรือตัวโมเดลเองเนี่ย มันมักจะมีpattern การใช้งานหลักๆ เหมือนกัน คือ 1. สร้าง instance ของเครื่องมือนั้นๆ ขึ้นมาก่อน 2. ใช้ method .fit เพื่อให้เครื่องมือเรียนรู้จากข้อมูล เช่น คำนวณค่าเฉลี่ยสำหรับ standardization หรือให้โมเดลเรียนรู้ความสัมพันธ์จาก training data
แล้วก็ 3
3 คือใช้ method transform เพื่อแปลงข้อมูลตามที่เรียนรู้มาสำหรับ pre-processing หรือใช้ .predict เพื่อทำนายผลลัพธ์สำหรับโมเดล ความสอดคล้องกันแบบนี้แหละครับ ที่ช่วยให้เราเรียนรู้เครื่องมือใหม่ ๆ ได้เร็วขึ้น
ดีจังเลยค่ะ ทำให้ทดลองสลับเปลี่ยนเทคนิคต่างๆ ได้ง่ายขึ้น พอข้อมูลเราพร้อมแล้ว อีกขั้นตอนที่ช่วยให้เราคุยกับข้อมูลได้ดีขึ้น ก็คือการทำ Data Visualization ใช่ไหมคะ
ถูกต้องที่สุดครับ การมองเห็นข้อมูลเป็นกราฟเนี่ยมันช่วยให้สมองเราจับรูปแบบความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ความผิดปกติอย่าง outliers ได้ง่ายกว่าการเพ่งตารางตัวเลขเยอะมาก นี่คือหัวใจของการทำ exploratory data analysis หรือ EDA เลยครับ เพื่อทำความเข้าใจข้อมูลให้ลึกซึ้งก่อนไปสร้างโมเดล
แล้วไลบรารีหลักๆ ที่นิยมใช้สร้างกราฟใน Python มีตัวไหนบ้างคะ
ตัวที่เป็นเหมือนพ่อทุกสถาบันเลยก็คือ Matplotlib ครับ เป็นไลบรารีพื้นฐานที่ยืดหยุ่นสูงมาก สร้างกราฟได้แทบทุกชนิดเลย ตั้งแต่กราฟเส้นง่ายๆ plt.plot ไปจนถึงกราฟ 3 มิติ หรือปรับแต่งรายละเอียดได้ทุกอย่าง แต่บางทีอาจจะต้องเขียนโค้ดยาวหน่อย
อย่างการดูกราฟ histogram ที่ใช้ plt.hist หรือ .hist ของ pandas ก็คือมาจาก matplotlib เบื้องหลังใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีอีกตัวที่นิยมมาก ๆ คือ Seaborn ซึ่งตัวนี้สร้างบน Matplotlib อีกที แต่เน้นทำให้การสร้างกราฟเชิงสถิติที่สวย ๆ และให้ข้อมูลเชิงลึกเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นด้วยโค้ดที่สั้นกว่า
เช่นกราฟ pair plot ที่ดูความสัมพันธ์เป็นคู่ๆ ระหว่างหลายฟีเจอร์พร้อมกัน หรือ heat map ที่ดู correlation พวกนี้ Seaborn ทำได้ง่ายเหรอคะ
ครับ พวกนี้ใช้ Seaborn เขียนไม่กี่บรรทัด ก็ได้กราฟที่สวยงามออกมาแล้ว ช่วยให้เห็นภาพรวมความสัมพันธ์ในข้อมูลได้เร็วมากครับ
อืม นอกจากใช้สำรวจข้อมูลแล้ว Visualization ยังช่วยเรื่องการสื่อสารผลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับสำคัญมาก การนำเสนอผลการวิเคราะห์หรือ Insight ที่เราเจอให้กับคนอื่น ๆ ที่อาจจะไม่ได้มีพื้นฐานเทคนิคเนี่ย การใช้กราฟที่เข้าใจง่าย มันสื่อสารได้ดีกว่าตารางหรือตัวเลขเยอะเลย
โอเคค่ะ ตอนนี้เรามีเครื่องมือจัดการข้อมูล เตรียมข้อมูล สำรวจด้วยภาพแล้ว มาถึงส่วน Machine Learning กันบ้าง แตะกันแบบพื้นฐานนะคะ โดยทั่วไป ML แบ่งเป็นกี่ประเภทหลักๆ คะ
ถ้าแบ่งแบบกว้างๆเลยนะครับ มักจะแบ่งเป็น 2 ขั้วใหญ่ ๆ คือ supervised learning หรือการเรียนรู้แบบมีผู้สอน กับ unsupervised learning หรือการเรียนรู้แบบไม่มีผู้สอนครับ
Supervised Learning เป็นยังไงคะ
Supervised learning คือสถานการณ์ที่เรามีข้อมูลที่มาพร้อมกับคำตอบ หรือฉลาก label ที่ถูกต้องกำกับอยู่แล้วนะครับ เป้าหมายคือให้โมเดลเรียนรู้ที่จะหารูปแบบระหว่างข้อมูลนำเข้า input features กับคำตอบนั้นๆ เพื่อที่ว่าพอเจอข้อมูลใหม่ที่ไม่มีคำตอบ โมเดลจะทำนายคำตอบที่น่าจะถูกออกมาได้
ซึ่งในกลุ่ม Supervised นี้ก็ยังแบ่งย่อยได้อีก
ใช่ครับ หลักๆ ก็เป็น 2 ประเภทงานย่อยคือ 1. Classification หรือการจำแนกประเภท อันนี้คือทำนายผลที่เป็นหมวดหมู่ อย่างเช่น spam ไม่ใช่ spam ลูกค้าจะซื้อไม่ซื้อ หรือภาพนี้เป็นหมา แมว
ค่ะ แล้วอีกประเภทคือ
2. คือ regression หรือการถดถอย อันนี้คือทำนายผลที่เป็นค่าตัวเลขต่อเนื่องครับ เช่น ทำนายราคาบ้าน ทำนายอุณหภูมิ ทำนายยอดขาย
โอ้ เข้าใจค่ะ แล้ว unsupervised learning ล่ะคะ ต่างกันยังไง
Unsupervised learning คือสถานการณ์ที่เรามีแต่ข้อมูลนำเข้า แต่ไม่มีคำตอบหรือไม่มีฉลากกำกับมาให้ เป้าหมายของโมเดลกลุ่มนี้เลยไม่ใช่การทำนายคำตอบ แต่เป็นการพยายามค้นหาโครงสร้างหรือรูปแบบที่น่าสนใจที่ซ่อนอยู่ในข้อมูลนั้นด้วยตัวเองครับ
ตัวอย่างงานที่ใช้ unsupervised มีอะไรบ้างคะ
งานคลาสสิกเลยก็คือ clustering หรือการจัดกลุ่มครับ คือให้โมเดลพยายามแบ่งข้อมูลออกเป็นกลุ่มย่อยๆ โดยที่ข้อมูลในกลุ่มเดียวกัน มันคล้ายกัน แต่ต่างจากข้อมูลกลุ่มอื่น เช่น การแบ่งกลุ่มลูกค้าตามพฤติกรรม customer segmentation เพื่อไปวางแผนการตลาดต่อ
เข้าใจความต่างหลักๆ แล้วค่ะ แล้ว Scikit-learn นี่มีเครื่องมือรองรับทั้งสองประเภทนี้ครบเลยไหมคะ
มีครบครันเลยครับ Scikit-learn มีอัลกอริทึมมาตรฐานให้ใช้เยอะมาก ทั้งฝั่ง Supervised อย่าง Logistic Regression SVM Decision Trees Random Forests แล้วก็ฝั่ง Unsupervised อย่าง K-means Clustering ครอบคลุมงานพื้นฐานได้ดีมาก ๆ ครับ กระบวนการมาตรฐานที่ทำกันทั่วไปนะครับ ก็จะมีขั้นตอนหลักๆ คือ 1. แบ่งข้อมูล Data Splitting ก่อนเลย คือแบ่งข้อมูลที่เรามีเป็นชุดสำหรับสอน Training Set กับชุดสำหรับทดสอบ Test Set
ต้องแบ่งเท่าไหร่คะ
ปกติก็ประมาณ 70-80%เป็น Training ที่เหลือเป็น Test ครับ สำคัญคือ Test Set เนี่ยโมเดลต้องไม่เคยเห็นมาก่อนตอนสอน
ค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไป
2. ก็คือสอนโมเดล Model Training เอาก้อน Training Set เนี่ยไปป้อนให้ method fit ของโมเดลที่เราเลือก ให้มันเรียนรู้จากข้อมูลชุดนี้ไป
แล้วก็ 3 ประเมินผล
ใช่ครับ เอาโมเดลที่สอนเสร็จแล้วไปลองทำนายบน Test Set แล้วเทียบผลกับคำตอบจริง เพื่อวัดว่าโมเดลมันเก่งแค่ไหน อาจจะใช้ dot score ดูค่า accuracy หรือใช้ dot predict ดูผลทำนายรายตัวก็ได้ครับ
ทำซ้ำได้ง่ายเอาละค่ะ วันนี้เราได้เจาะลึกเครื่องมือและแนวคิดพื้นฐานใน Python Ecosystem สำหรับ Data Science กันไปพอสมควรเลยนะคะ ตั้งแต่ NumPy Pandas Matplotlib Seaborn ไปจนถึง Scikit-learn ถือว่าเป็นภาพรวมที่ดีสำหรับคนเริ่มต้นเลยค่ะ
ใช่ครับ จะเห็นว่ากระบวนการทำงานมันมักจะวนๆ ตั้งแต่ทำความเข้าใจข้อมูล understanding เตรียมข้อมูล preparation สร้างโมเดล modeling ประเมินผล evaluation แล้วก็อาจจะไปถึงการนำไปใช้ deployment ซึ่งเครื่องมือที่เราคุยกันวันนี้ก็เข้ามาช่วยในแทบทุกขั้นตอนเลยครับ
ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรสาธารณสุขที่อยากวิเคราะห์ข้อมูลสุขภาพ หรือนักวิชาการคอมพิวเตอร์ที่อยากสร้างโมเดล การเข้าใจเครื่องมือพื้นฐานพวกนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆนะคะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ แม้ว่าจริง ๆ มันจะมีเทคนิคที่ซับซ้อนกว่านี้อีกเยอะ แต่การมีพื้นฐานที่แม่นกับเครื่องมือหลักอย่าง NumPy Pandas Scikit-learn และ Visualization เนี่ย จะทำให้การก้าวไปเรียนรู้เรื่องที่ยากขึ้นอย่าง Deep Learning หรือ Big Data มันง่ายขึ้นเยอะเลยครับ
ก่อนจะจบกันวันนี้มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองเก็บไปคิดกันดูค่ะ เมื่อเราใช้เครื่องมือเหล่านี้วิเคราะห์ข้อมูลจนเจอรูปแบบที่น่าสนใจแล้ว เราจะมั่นใจได้ยังไงคะว่าสิ่งที่เราเจอนั้น มันมีความหมายจริง ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญในชุดข้อมูลที่เรามี
หรือถ้ามองในมุมกว้างขึ้นนะครับ โดยเฉพาะกับข้อมูลละเอียดอ่อนอย่างข้อมูลสุขภาพ เราจะแน่ใจได้ยังไงว่า เรากำลังใช้เครื่องมืออันทรงพลังเหล่านี้อย่างมีความรับผิดชอบ โปร่งใส คำนึงถึงความเป็นส่วนตัวและมีจริยธรรม
เป็นคำถามที่น่าคิดต่อมากๆค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับการพูดคุยที่เข้มข้นมาก หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์และเห็นภาพรวมของเครื่องมือพื้นฐานในโลก Data Science ได้ชัดเจนขึ้นนะคะ
ยินดีเสมอครับ แล้วพบกันใหม่ในการพูดคุยครั้งหน้าครับ